สวัสดีครับผม CM ชยานะครับวันนี้พามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับติดน้ำแม่ริมนะครับตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ที่ดินก็มี1ไร่1งาน16ตารางวานะครับ ต้องการขายยกแปลงนะครับที่ 3,200,000 บาทนะครับราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งรถเข้าไปหาตรงที่ดินที่บ้านที่จะขายนะครับ ก็ที่จะขายก็อยู่ตรงด้านหน้าท่านเลยครับตรงนี้นะครับ ก็ติดน้ำแม่ริมนะครับก็น้ำแม่ริมนี่จะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับด้านหลังบ้านนะครับ ด้านประตูบ้านก็จะทิศตะวันตกนะครับ ตรงนี้ครับบรรยากาศ ของน้ำแม่ริมนะครับก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะครับเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ก็นะครับบ้านหลังที่จะขายก็มี2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับก็มีห้องครัวห้องรับแขกเรียบร้อยมีไฟฟ้าน้ำพร้อมนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ก็พื้นที่ก็จะมีคนดูแลตลอดนะครับ ตัดหญ้าทำความสะอาดนะครับบรรยากาศดีมากนะครับก็ติดน้ำแม่ริมน้ำแม่ริมก็ไหลตลอดปีนะครับผม ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่อยู่23กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็ห่างทางหลวง107ตลาดสดแล้วก็เซเว่นอะไรพวกนี้ก็ห่างเพียง 2.5 กิโลเมตรนะครับ ก็อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวนะครับห่างทางหลวง1096แม่ริมสะเมิงก็ประมาณ4กิโลเมตรนะครับผม ก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ในพื้นที่นะครับก็จะปลูกพวกมะม่วงลำไยลิ้นจี่นะครับ ก็มะพร้าวมะขามมะปรางนะครับก็มีนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นในพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่เห็น ที่ตัดหญ้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านที่อยากเห็นรูปภาพในบ้านเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะครับแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็24ตัวละ CM นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนส4จนะครับโฉนดก็ไม่ติดอะไรเลยนะครับก็พร้อมโอนได้ทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีภาพมุมสูงแล้วก็ภาพโดยรวมให้รับชมกันยาวๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นท้ายที่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเดินเข้าไปตรงน้ำแม่ริมนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ ต้นฉำฉานะครับ ที่ต้นใหญ่ๆตรงนี้นะครับ บ้านด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมีวิวภูเขาก็หันหน้าไปทางสะเมิงทางม่อนแจ่มนะครับ ก็ด้านหลังก็จะมีวิวทุ่งนานะครับ ก็วิวน้ำแม่ริมนะครับ ก็เป็นส่วนตัวนะครับ ก็เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ เหมาะทำร้านอาหารได้นะครับ ร้านกาแฟหรือว่าบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศได้เลยนะครับ บรรยากาศใช้ได้สวยเลยครับ บรรยากาศดีนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคานี้ เพราะว่าบางที่ส่วนมากติดน้ำแม่ริมแถวนี้จะหายากมากแล้วครับ แล้วก็ 1 ไร่นี่ก็ที่เปล่าก็ส่วนมากก็ 3 ล้าน 3 ล้านขึ้นหมดแล้วครับผม 3 ล้าน 4 ล้านนะครับ ก็ส่วนมากก็ขายกันไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะบินโดรนภาพมุมสูงให้รับชมนะครับ ลองติดตามกันไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็ทักหรือโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ ยินดีรับใช้มากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ